อาเมนขอคนและสรรเสริญพระเจ้า
Amen.
พี่น้องที่รักทั้งหลายยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านมาเข้าสู่ประชุมหักขนมปังในเช้าวันนี้
Amen.
อาเมนตอนนี้เรามารับสู่บทเพลงที่ 140 อาเมน
Amen. บทเพลงที่ 140 ครับผม
อาเมนตอนนี้เรามาอ่านประกาศข้อที่1พร้อมกันนะครับเอเมน ทรงเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่ารักพระเจ้าเลือกข้ารักยิ่งนัก พระองค์เองเปี่ยมแรงดึงดูดใจ ข้าจะไม่รักได้อย่างไร เอเมน
ทรงเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่ารักพระเจ้าเลือกข้ารักยิ่งนักพระองค์เองเปี่ยมแรงดึงดูดใจข้าจะไม่รักได้อย่างไร ยอสุที่รักข้ารักมากมายทรงนำเลิศไม่อาจบรรยายความรักพระองค์ข้าซาบซึ้งใจจะทรงน่ารักไร้ขอบข่าย ทรงสง่างามเหนือสิ่งทั้งหลายทรงความชื่นกว่าสิ่งใดใด ทรงเอาสุภาพสนิทเรื่อใจพระองค์ทรงบนทุกอย่างไกล พระฉลองเพียงหมดยอมองดูพระองค์เต็มด้วยพระกรุณสุดทรแห่งความทุกข์ยากสอนความรักประเสริฐเลิศมา พระเจ้าทรงใช้น้ำมันชื่นชมชาโลมเหนือกว่าพระสหายจะทำกลางวงงานฉันรื่นรมเพลงของเสียงสรรเสริญมีวัน พระเจ้าประทานพระพรนิรันดร์ทรงชนะศัตรูมืดบานทรงสมงกุฎพระธบัลลังก์อำนาจเกรียงไกรมาอาณา ชนนานาชาติรปรารถนาเพราะความรู้สึกในคุณค่า พระองค์นำข้าเหนือปวงประชาทรงควรเชยชมทุกเวลา เอเมนเจ้าทรงเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่ารักโอ้พระเจ้าเลือกข้ารักยิ่งนักโอ้พระองค์เองเปี่ยมแรงดึงดูดใจ
ใช่
ข้าจะไม่รักได้อย่างไร
เอเม
ข้าจะไม่รักได้
น
ใช
อย่างไร
ใช่
พระเยซูเรารักพระองค์
เอ
เอเมน
เม น
สรรเสริญพระองค์เป็นยอดสุดที่รักของเรา
ใช่ เอเมนใช่สรรเสริญพ่อ
เอเมน
โอ้พระองค์ทรงเป็นยอดสุดที่รักของเรา
ใช่
โอ้เนื่องจากความรักของพระองค์
เอเมน
โอ้พระองค์ทรงอินดีโอ้ทรงถ่อมตนลงมา
เอเมน
โอ้กลายเป็นมนุษย์อย่างเรา
ใช่
โอ้ใช่เพื่อจะสละพระองค์เองบนกางเขน
เอเมน
โอ้หลั่งพระโลหิตมาไถ่เรา
เอเมน
โอ้วันนี้เราทั้งหลา
ใช่
ยโอ้มาเพียงได้รับความรอด
เอเมน
โอ้เรายังบังเกิดมากลายเป็นเจ้าสาวของพระองค์โอ้พระเยซูเจ้าเรารักพระองค์
ใช่ โอ้เรารักพระองค์
ใช่สรรเสริญพระองค์
เอเมน
ทรงสง่างามเหนือสิ่งทั้งหลาย
ใช
พระองค์ทรงหวานยิ่งกว่าสิ่งใดๆทรงอ่อนสุภาพสนิทตรึงใจ
่ เอเม น เอเมน
และความสมบูรณ์ทุกอย่างไป
เอเมน
ฮาเลลูยาพี่น้องที่รักทั้งหลายตรงนี้เราเชิญพี่น้องทั้งหลายเรามาอ่านอธิษฐานข้อที่7นะครับเอเมนมาอ่านอธิษฐานข้อที่7ด้วยกันเอเมน โอ้สรรเสริญพระองค์
โอ้ สรรเสริญพระองค์
ใช่พระองค์ทรงเป็นชนนานาชาติ
เอเมน
โอ้ล้วนปรารถนา
เอเมนใช่ทรงเป็น้สิ่งที่ชนนานาชาติโอ้ล้วนปรารถนา
โอ ฮาเลลูยา เอเม
โอ้เป็นความล้ำค่าที่แท้จริง
น ใช่ พระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าวของเรา
เอเมน
โอ้เราปรารถนาพระองค์
เอเมน
โอ้และเป็นชนนานาชาติล้วนปรารถนาด้วย
เอเมน
โอ้เพราะเขาโอ้รู้สึกในคุณค่า
เอเมนใช่เราล้วนปรารถนาในพระองค์
เอเมน
โอ้เราได้รับรู้ถึงความล้ำค่าของพระองค์โอ้ได้รู้ถึงในคุณค่าของพระองค์
ใช่ ใช่ พระองค์ล้ำค่าเหนือปวงประชา
เอเม นใช่ทรงล้ำค่าเหนือปวงประชา
เอเมนสมควรเชิดชูทุกเวลา
ใช่สมควรเชยชมทุกเวลา
ฮาเลลูยาใช่เรามาอ่านประกาศข้อที่7ผมกันนะครับเอเมน
เอเมน
ชนนานาชาติล้วนปรารถนา เพราะเขารู้สึกในคุณค่าพระองค์ล้ำค่าเหนือปวงประชาสมควรเชยชมทุกเวลาฮาเลลูยาพี่น้องทั้งหลายเรามารับสู่เพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเอเมน ทรงเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่ารักพระเจ้าเลือกข้ารักยิ่งนักพระองค์เองเป็นแรงดึงดูดใจข้าจะไม่รักได้อย่างไร ยาสุที่รักข้ารักมากมายทรงล้ำเลิศไม่อาจบรรยาย
ความรักพระองค์ข้าซาบซึ้งใจทรงทรงน่ารักไร้ประกาศ ทรงสง่างามเหนือสิ่งทั้งหลายทรงหวานชื่นกว่าสิ่งใดใด ทรงอสุภาสนิทตรึงใจปราณพระทรงหมดทุกอย่างไป พระฉลองเปรียมยอมรุนพระโอเต็มด้วยพระกรุณสุขของทารกแห่งความทุกข์ยากสอนความรักประเสริฐเลิศมา พระเจ้าทรงใช้น้ำมันชื่นชมชาลมเดือกว่าพระสาย จากทางกลางว่างงามจงรื่นรมเพลงออกเสียงสรรเสริญวิวาย พระเจ้าประทานพระพรนิรันดร์ทรงชนะศัตรูเหมือนพร ทรงสมงกุฎพระทองบัลลังก์อำนาจเกรียงไกรมาอานันต์ ชนนาชานุปรารถนาขอข้ารู้สึกในคุณค่า พระองค์ล้ำค่าเหนือปวงประชาทรงคุณช่วยชมทุกเวลา เอเมนใช่สรรเสริญและขอบคุณพระองค์
เอเมน อาเมน
แม่ต่อไปบทเพลงต่อไปเรามาร้องบทเพลงที่186ครับผมเอเมน
เอเมน
บทเพลงที่186ครับ
เอเมน
งหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา มนุษย์จะไม่ปรับตัวใจเชื่อประกาศลิ้งลอง โลหิตใจบาปประเสริฐเลิศนักสนองพระเจ้าต้องการ เราสู่กาเลียวันนี้แสนหวานและศักดิ์สิทธิ์ดี จนถึงวันนั้นรวมโต พระเจ้าวันเลิศเหนือกว่าเหมือนเจ้า อยากเห็นพระพักตร์พระองค์สวมกายราศีพระองค์ พระคุณอัศจรรย์ขององค์ท่านข้าเป็นพยานนิรันดร์
ใช่สรรเสริญพระองค์ อาหารแห่งรักศักดิ์สิทธิ์ มาจากพระคุณชีวิต โดยรับสู่เราขนมปังนั้น เราขอรำลึกองค์ท่าน
ใช่บัดนี้เอเมนวิญญาณ โอ้ใจข้าขอเป็นพยาน โอ้ขนมปังชีสอุโดโอหอมหวาน โอ้ล่อเลี้ยงชีวิตครบครัน
รับสู่งานเลี้ยงวันนี้ อย่าเลิกจากสิ่งดี วันนั้นร่วมโต๊ะพระเจ้า เลิศเหนือกว่าหมื่นเท่า
ฮาเลลูยาพี่น้องทั้งหลายเรามารับสู่บทเพลงนี้อีกรอบหนึ่งเราร้องเฉพาะข้อ1ถึงข้อ3เอเมนร้องเฉพาะข้อ1ถึงข้อ3และหลังจากนั้นเราก็มาร่วมหักขนมปังนะครับเอเมน
อาหารแห่งรักศักดิ์สิทธิ์มาจากพระคุณชีวิต โดยรักสุขเรากัน ปังนั้นเราขอ รำลึกองค์ท่าน ที่นี้พวกข้าพระสงฆ์ได้มองเห็นจากพระองค์ พระทัยบิดาในพระองค์ท่านทั้งพระคุณทรงประทาน บัดนี้แม้วิญญาณ ใจข้าขอเป็นพยาน ขนมปังชีพอุดมของหวานหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา
เอเมน เอเมน โอ้พระเยซู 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 พระเยซูเจ้า โอ้เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ โอ้พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายโอ้เนื่องด้วยความรักที่นิรันดร์โอ้พระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา โอ้ให้เราพ้นบาปอย่างเรา โอ้สามารถหลุดพ้นจากความบาปโอ้หลุดพ้นจากความพินาศโอ้ได้รับชีวิตนิรันดร์โอ้ยพระองค์ทรงเป็นความชอบธรรมของเราทั้งหลายโอ้ฮาเลลูยา โอ้ยยมบังทางด้านนี้ โอ้เราได้คืนดีกันกับพระเจ้า โอ้เราไม่เพียงโอ้ได้คืนดีกันโอ้เรายังบังเกิดใหม่ด้วยโอ้บังเกิดกลายเป็นเจ้าสาวของพระองค์โอ้วันนี้เราอยู่ที่นี่ โอ้เราร่วมเป็นพยานโอ้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์โอ้และก่อสร้างการเป็นพระกายอินทรีย์ของพระองค์ด้วย โอ้วันนี้เรารับสุดจอดและขนมปังโอ้มีส่วนในชีวิตนิรันดร์ของพระองค์โอ้สรรเสริญและขอบคุณพระองค์
ใช่สรรเสริญและขอบคุณพระองค์
เอเมน
สรรเสริญสำหรับความรักของพระองค์
เอเมน
ที่ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย
ใช่
โอ้เราได้มารำลึกถึงอาหารแห่งรักนี้
เอเมน
โอ้พระกายของพระองค์
ใช่
โอ้พระโลหิตของพระองค์
เอเมน
โอ้ที่ทั้งหลายได้มีส่วน
เอเมน
โอ้มีส่วนการงานของพระองค์
ใช่
โอ้ที่ลงมาทำสำเร็จเพื่อเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้เราได้รับการบังเกิดใหม่
ใช่
โอ้ได้ต้อนรับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้
เอเมน
โอ้มาอยู่ภายในเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้เราสามารถได้กลายเป็นเจ้าสาวของพระองค์
ใช่
โอ้ได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์
เอเมน
โอ้ได้มีส่วนในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เอเมน
ใช่ให้เรามีส่วนในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เอเมน
โอ้พระเยซู
ใช่
โอ้วันนี้เรามาขอบพระคุณถึงความรักของพระองค์
เอเมน
โอ้พระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้พระองค์ทรงยินดีกลายมาเป็นมนุษย์
เอเมน
โอ้ดำเนินชีวิต 33 ปีครึ่ง
เอเมน
โอ้ตายบนกางเขนเพื่อเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้ไถ่บาปเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้ให้เราทั้งหลายได้รับความรอด
เอเมน
โอ้ได้รับฐานะแห่งบุตร
เอเมน
โอ้วันนี้เรามารำลึกถึงพระองค์
เอเมน
โอ้มากินและดื่มตัวของพระองค์
เอเมน
โอ้ให้เรามีส่วนในการงานของพระองค์
เอเมน
โอ้พระเยซู
เอเมน
โอ้ให้เราสามารถรับสุขพระองค์มากยิ่งขึ้น
เอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาเอ เอเมน โอเค
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายอาเมนเรามารับสู่บทเพลงนี้ข้อ4ถึงข้อ6อีกรอบหนึ่งครับอาเมนข้อที่4ถึงข้อที่6อาเมน
มนุษย์ทำไมประทใจเชื่อพระกาลิงโลกนี้ใจบาปประเสริฐเลิศนักสนองพระเจ้าต้องการ รับสู่งานเลี้ยงวันนี้แสงวันและสามสิ่งดี จงถึงวันนั้นรวมตัวพระเจ้าวันเลิศเดือความเมื่อเจ้า ยามเห็นพระพักตร์พระองค์ทรงงามราศีพระองค์ พระคุณอัศจรรย์ขององค์ท่านข้าเป็นพยานนิรันดร์
เอเมนฮาเลลูยา
เอเมนต่อไปเรามาร้องบทเพลงสรรเสริญอับบาพระบิดาบทเพลงที่ 12 ครับผม
เอเมน
บทเพลงที่ 12 โอพระบิดาข้าเฝ้าดูหัตถกิจใหญ่ครับ
เอเมน
เจอแล้วเรามาอ่านประกาศข้อที่ 1 ร่วมกันนะครับ
อาเมน
โอพระบิดาข้าเฝ้าดูหัตถกิจใหญ่ ท้องฟ้าแผ่นดินมวลสิ่งที่ไร้ขอบข่าย ข้าเห็นรูปพรรณสีสันงดงาม
อัศจรรย์ใจ
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กชี้ว่าไพศาลกว้างไกล วิญญาณใจข้าสรรเสริญพระองค์ฉับพลันพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญเกิดก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
โอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์
โอพระบิดาข้าเฝ้าดูหัตถกิจใหญ่ ท้องฟ้าแผ่นดินหมดสิ่งที่ไร้ขอบข่าย ข้าเห็นรูปพรรณสีสันงดงามอัศจรรย์ใจ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กชีวะไพศาลกว้าง กาย วิญญาณใจขอ สรรเสริญพระองค์เจ้าพระ เจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ยามข้าลิ้มรสความรอสุขและข้าสรรเสริญเราจากพระบุตรองค์เดียวมาเป็นผู้ใจ ไว้ทรงเพื่อข้า ให้ข้ากลายเป็นสิ่งสร้างใหม่ สำแดงชีวิตพระองค์ครบถ้วนหลากหลาย วิญญาณใจขอ สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ท่ามกลางประชุมเราสู่การสามัคคีธรรมเห็นสิ่งทุกชนเปลี่ยนลงชีวิตและกาย ก่อสร้างร่วมกันทรงเป็นวิหารไฟวิญญาณความบริบูรณ์พระองค์สำแดงการงาน วิญญาณใจขอ สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ชั่ววันเวลา ครบถ้วนที่ข้าหวังมาถึงข้าจึงมีส่วนกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ฟ้าดินเปลี่ยนไป สิ่งเก่าจะหมดล้วนมาลายสิ่งที่ทรงเป็นปรากฏครบถ้วนสืบไป วิญญาณใจขอ สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์
เอเม
ใช่โอ้พระบิดา
น
เอเมน
ข้าเฝ้าดูหัตถกิจอย่าง
เอเมนฟ้าแผ่นดินมวลสิ่งที่ไร้เกาะกลาง
ท้องฟ้าแผ่นดินมวลสิ่งที่ไร้เกาะกลาง
เอเมน
ข้าเห็นรูปพรรณสีสันงดงามอัศจรรย์ใจ
เห็นรูปพรรณสีสันงดงามอัศจรรย์ใจ
เอเมน
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กชี้ว่าไพศาลกว้างไกล
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กชี้ว่าไพศาลกว้างไกล
เอเมน
ใจข้า
เอเมน
เพื่อข้า
เอเมน
ยิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
เอเมน
สรรเสริญกึกก้องชั่ว
นิจนิรันดร์
เอเมน
พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
เอเมนโอ้
พระบิดา
เอเมน
โอ้อาบาพระบิดา
อาบาพระบิดา
เอเม
โอ
น
พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์
้อาบาพระบิดาเอเมน
เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์
เอเมน
พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงอัศจรรย์
เอเมน
ฮาเลลูยาเอเมน
ฮาเลลูยา
พี่น้องทั้งหลายตอนนี้ให้เราใช้เวลา1 นาทีนะครับอาเมนให้เราทุกคนเริ่มสามารถเปิดปากอธิษฐานสรรเสริญอัปปาพระบิดาของเราเอเมน เอเมนโอ้อัปปาพระบิดาเอเมน โอ้อัปปาพระบิดาสรรเสริญพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญพระองค์ โอ้สำหรับโอ้การงานที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์โอ้พระองค์ไม่เพียงทรงสร้างโอ้สรรพสิ่งเท่านั้นโอ้พระองค์ยังสร้างเราทั้งหลายโอ้กลายเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ของพระองค์โอ้เราจะสำเร็จสุดยอดกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ โอ้อัปปาพระบิดาขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
สรรเสริญอับบาพระบิดา
เอเมนฮาเลลูยาพี่น้องทั้งหลายเรามาลองข้อที่3กับข้อที่4อีกรอบหนึ่งนะครับเอเมน
เอเมน
ลองข้อ3กับข้อ4อีกรอบหนึ่ง
ท่ามกลางประชุมหลักสู่การสามัคคีธรรมเป็นที่ซื่อชมเปี่ยมล้นชีวิตและนาม ก่อสร้างร่วมกันทรงเป็นวิหารไฟวิญญาณความบริบูรณ์พระองค์สำแดงการ วิญญาณใจข้า สรรเสริญพระองค์เจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญกึกก้องชั่วนิจนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ ช่วงวันเวลา ครบถ้วนที่ข้าหวังมาถึงข้าจึงมีส่วนบนเยรูซาเล็มใหม่ ฟ้าดินเปลี่ยนใหม่สิ่งเก่าทั้งมวลล้วนมา สิ่งที่ทรงเป็นปรากฏครบถ้วนสืบไป วิญญาณใจของสรรเสริญเราชาวพลา พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์ เสียงเพลงสรรเสริญคือกองชั่วนิจนิรันดร์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงอัศจรรย์
เอเมนโอ้อับบาพระบิดา
โอ้ อับบาพระบิดา โอ้ อับบาพระบิดา โอ้ อับบาพระบิดา
ใช่สรรเสริญอับบาพระบิดาของเรา โอ้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ โอ้พระองค์ไม่เพียงสร้างสรรพสิ่งโอ้สร้างจักรวาลนี้โอ้อีกทั้งพระองค์ทรงสร้างเราทั้งหลายด้วยโอ้อับบาพระบิดา โอ้เมื่อเราตกต่ำโอ้พระบิดาทรงใช้พระบุตรโอ้มาไถ่เราโอ้ให้เราบังเกิดใหม่ โอ้อีกทั้งให้เราถูกสร้างกลายเป็นคนใหม่คนเดียวด้วยโอ้วันนี้เราอยู่ในขั้นตอนโอ้แห่งการเปลี่ยนใหม่ โอ้เปลี่ยนแปลงโอ้และพระองค์จะนำเราเข้าสู่สง่าราศี โอ้นี่เป็นเป้าหมายที่มีสง่าราศีของเรา โอ้ให้เราสามารถถูกก่อสร้างโอ้กลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ โอ้ผสมกลมกลืนกับพระองค์โอ้กลายเป็นการสามแดงที่นิรันดร์ของพระองค์ อับบาพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ เอเมนฮาเลลูยาเอเมนพี่น้องที่รักทั้งหลาย การประชุมหักขนมปังรำลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าและนมัสการอับบาพระบิดาก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับอาเมนขอบคุณพระเจ้า